สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเด็กติดเลขนะครับ และในวันนี้เรายังเจอกันที่เรขาคณิตเหมือนเดิมนะครับ และโจทย์ที่พี่ก๊อฟนำมาฝากน้องๆในวันนี้จะเป็นโจทย์ในแนวที่เขาเรียกว่าอาจจะยากตอนมองนะครับ แต่ชิลตอนคำนวณอ่าหลายคนฟังแล้วเอ๊ะโจทย์แนวนี้เป็นไงเหรอพี่ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับ เป็นข้อสอบ IJSO เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีขนาดของมุม บี เอ ซี กลาง สิบ องศา ขนาดของมุม ซี เอ ดี กลาง สี่สิบ ขนาด บี เอ ซี กับ ซี บี ดี กลาง ยี่สิบ องศา ถ้า บี ดี ยาว สิบสอง หน่วย คำถามอยู่ท้ายประโยคเลยครับ เอ บี ยาวกี่หน่วย ใจดีมีรูปมาให้ด้วยนะครับ ถามว่าความยาว เอ บี เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ กำหนดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มา แล้วก็ลากเส้นทแยงมุม เอ ซี กับ บี ดี เรียบร้อย หน้าที่ของน้องต่อมาก็คือนำข้อมูลที่โจทย์ให้เติมลงไปในรูปก่อนเลย เพื่อดูว่าจะคิดอะไรต่อนะครับ เรามาช่วยกันเติมเลย มุมแรกเลย บี ดี ซี กลาง สิบ บี ดี ซี ก็คือมุมนี้กลาง สิบ องศา พี่ก๊อฟเติมให้ก่อนเลยนะครับ มุมนี้ สิบ องศา มุมต่อมา ซี เอ ดี ครับ ซี เอ ดี มุมนี้กลาง สี่สิบ บี เอ ซี ครับ บี เอ ซี ก็คือมุมนี้กลาง ยี่สิบ นะครับ และสุดท้าย ซี บี ดี ครับ ซี บี ดี อยู่ไหน ซี บี ดี มุมนี้ กลาง ยี่สิบ องศาเช่นกัน นี่คือข้อมูลของมุมนะครับ ข้อมูลความยาวบ้าง บอกความยาว บี ดี มาก็คือเส้นทแยงมุมเส้นนี้ยาว สิบสอง หน่วยนะครับพี่ก๊อฟเขียนนี้ให้กันละกันนะครับ บี ดี คือตรงนี้เลย ปุ๊บจากนี่ถึงนี่ ตรงนี้ยาว สิบสอง และสิ่งที่โจทย์อยากได้คือ เอ บี เส้นนี้ครับอขออนุญาตระบายสีไว้นิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ต้องการเส้นนี้ว่ายาวเท่าไหร่ เอาละสิ หลังจากเติมตัวเลขของมุมสี่มุมกับหนึ่งความยาวเส้นทแยงมุมที่ยาว สิบสอง แล้ว เอ๊ะเราจะหาความยาวด้าน เอ บี ยังไงดี ติ๊กตอก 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 พี่ก๊อฟใบ้ให้ เจอโจทย์แนวนี้นะครับ เราจะต้องสร้างรูปเพิ่มความยากในการมองก็คือตรงนี้ว่าเราจะสร้างรูปเพิ่มอย่างไร นะครับ เอ๊ะสร้างไงดี มีใครมองออกไหม ถ้ายังมองไม่ออกพี่ก๊อฟจะใบ้ให้นะครับ สังเกตตามพี่นะ ข้อนี้ความโดดเด่นจะอยู่ที่มุมฮะ ให้มุมมาตั้งสี่มุมอ่าลองสังเกตนะ ยี่สิบ สี่สิบ สิบ แล้วก็ ยี่สิบ ดูซิว่าเห็นอะไรไหมนะครับ พี่ระบายสีชี้แนะให้สังเกตคู่แรกคือคู่นี้ นะคู่ที่สองครับ ขออนุญาตแยกสี นะครับ คือคู่นี้ นี่ใบสุดตัวเลยนะเนี่ย สังเกตมุมนี้อ่ายี่สิบกับสิบนะครับ มุมนี้สี่สิบกับยี่สิบอ่าทุกคนเห็นอะไรครับ ทุกคนเห็นเลยว่าจากรูป มุมที่พี่จับคู่เนี่ยขนาดมันจะเป็นสองเท่า เห็นป่ะ เอาคู่นี้ก่อนก็ได้นะ ก็คือมุมแรกก็คือมุม บี เอ ซี เนี่ย มันจะกางเป็นสองเท่าของ บี ดี ซี ขณะที่คู่หนึ่งก็คือ ซี เอ ดี ก็จะกางเป็นสองเท่าของ ซี บี ดี แม้นี่เขียนอธิบายกำกับไว้ข้างๆด้วยนะ มุมนี้เป็นสองเท่าของมุม D อ่ามุมนี้มุม A ตัวนี้เป็นสองเท่าของมุม B ข้างล่างตัวนี้ เอาละสิใบให้ขนาดนี้ละ นึกออกยังว่าสร้างรูปเพิ่มยังไงดี คำตอบคือเราต้องสร้างรูป วงกลมครับอ่าถ้าใครจำได้นะ ประเภทมุมสองเท่าแบบนี้สร้างรูปวงกลมนะครับใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก๊อฟทวนให้นะครับ ทฤษฎีบทของวงกลมตัวหนึ่งที่เราเรียนมาแล้วนะครับก็คือตรงนี้ไง เห็นไหมถ้าเรามีวงกลมแบบนี้มุมนี้เรียกมุมที่จุดศูนย์กลางมุมนี้เรียกมุมที่เส้นรอบวงนะครับถ้ารองรับส่วนโค้งเดียวกันเมื่อไหร่ป่ะ เอ โอ บี ตัวนี้จะเป็นสองเท่าของ เอ ซี บี ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวงถูกไหมครับเช่นถ้ามุมนี้กลางสิบ สมมติมุมนี้กลางสิบองศานะมุมนี้จะกลางยี่สิบ ถูกไหมครับถ้ามุมนี้กลาง สามสิบองศาอ่ะมุมนี้จะกลางหกสิบองศาเข้าใจอย่างเริ่มคุ้นๆนะมุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวงที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันนะครับโอเคละ ถ้าทุกคนจำ ทฤษฎีของวงกลมเมื่อกี้ได้เห็นไหม มุมนี้เป็นสองเท่ามุมนี้ มุมนี้เป็นสองเท่ามุมนี้ถ้าเช่นนั้นเราควรจะสร้างวงกลมโดยให้ A เป็นจุดศูนย์กลางครับ เนี่ยให้ A เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม เขียนย่อๆสกนะศูนย์กลางนะครับแล้วก็ให้ผ่าน บี ซี ดี ด้วย นะครับเนี่ยต้องสร้างวงกลมแบบนี้เพิ่ม แล้วโจทย์ข้อนี้จะง่ายดายขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะทุกคนมาช่วยกันสร้างเลยนะครับให้ A เป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็สร้างวงกลมให้ผ่านสามจุดนี้นะครับภาพที่ได้จากประมาณนี้นะครับ บอกโอ้โหกลมมากนะครับ ประมาณประมาณนะครับ ปรับสักนิดนึง ได้แล้วเห็นไหมเนี่ยสร้างวงกลมโดยให้ A เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ผ่านสามจุดนี้ รูปมันก็จะสวยงามแล้วก็สอดคล้องกับทฤษฎีวงกลมเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยถ้าเราใช้ส่วนโค้ง ซี ดี เห็นไหมครับ วิ่งมานี่ยี่สิบวิ่งกลับไปที่ศูนย์กลางก็ สี่สิบถูกไหมครับไอ้นี่ยี่สิบไอ้นี่สี่สิบขณะเดียวกันถ้าส่วนโค้งเป็น บี ซี เห็นไหม วิ่งไปที่เส้นรอบวงกลางสิบวิ่งเข้ามาที่จุดศูนย์กลางก็กลางเป็นสองเท่าก็คือยี่สิบเห็นป่ะเพราะพอเราสร้างวงกลมล้อมรอบแบบนี้ได้แล้วเนี่ยก็สบายแล้วนะครับก็จะเห็นเลยว่า เอ บี ที่โจทย์อยากได้มันก็คือรัศมีของวงกลมนั่นเอง อ่าพี่เขียนแทนด้วย R นะครับอ่าทีนี้เราก็มาดูต่อนี่แต่โจทย์บอกความยาวด้านเดียวคือสิบสองนะครับงั้นเรามาไล่มุมอีกนิดนึงถ้า เอ บี เป็นรัศมี เอ ดี ใช่รัศมีไหมอ้าวใช่แน่นอนนะครับถ้าใช่แน่นอนสองด้านนี้ต้องยาวเท่ากันแน่ๆสามเหลี่ยม เอ บี ดี ที่น้องเห็นก็เลยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วเรารู้มุมยอดคือหกสิบ เฮ้ยถ้ามุมยอดเป็นหกสิบมุมที่ฐานอีกสองมุมรวมกันต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเสมอจำได้ใช่ไหมครับถ้ามุมยอดหกสิบ สองมุมที่ฐานก็ต้องคนละหกสิบเช่นกันถูกต้องนะครับเราก็เติมได้ละ มุมที่ฐานตรงนี้ก็จะกลางหกสิบองศาทั้งคู่ เพื่อให้มุมทั้งสามรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบและเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอ้าวแต่พอเติมเสร็จมันไม่ใช่หน้าจั่วธรรมดาซะแล้วมันกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทันทีเพราะทั้งสามมุมกลางเท่ากันคือหกสิบองศานะครับอ่าเพราะฉะนั้นสรุปต่อนะเราจะได้สามเหลี่ยม เอ บี ดี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าจบเกมเลยครับเพราะฉะนั้นไอความยาว เอ บี ที่โจทย์ถามอ่ะมันก็ต้องเท่ากับ บี ดี ที่โจทย์ให้ด้วยเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าถูกไหมครับออกมาก็เลยได้ความยาวเป็นสิบสองหน่วยนั่นเอง ไปกาช้อยได้เลยนะครับคำตอบก็คือช้อยข้อที่สี่ เห็นไหมครับเนี่ยคือแนวโจทย์ที่พี่บอกว่ามันจะยากตอนมองนิดนึงเห็นไหมครับแต่ตอนคำนวณน่ะสั้นนิดเดียวเองถ้าเรารู้จักสร้างรูปที่เหมาะสมและถูกต้องนะครับโอเค เราไปดูอีกข้อนึงนะครับ วันนี้พี่มีโจทย์มาฝากสองข้อเลยอีกข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อสอบสพฐบ้างมาดูซิว่าข้อนี้เมื่อเรามีประสบการณ์จากข้อเมื่อกี้แล้วข้อนี้เราจะทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นไหมนะครับเป็นสพฐ part ภาษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่า in quadrilateral นะครับ A B C D คำว่า quadrilateral ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะครับถ้าแปลให้สละสลวยก็คือในรูปสี่เหลี่ยม A B C D เนี่ยนะครับ it is given that ก็คือกำหนดให้ เอ บี ยาวเท่ากับ บี ซี เท่ากับสามนะครับมุม เอ บี ซี กลางหนึ่งร้อยองศา และมุม ซี ดี เอ กลางหนึ่งร้อยสามสิบในรูปเติมให้หมดแล้วนะครับ Find the length of บี ดี ต้องการหาความยาวของ บี ดี ครับ แปลโจทย์ให้อย่างกระชับเลยนะครับโจทย์กำหนดสี่เหลี่ยม A B C D มาให้แล้วก็บอกความยาว เอ บี กับ บี ซี ละยาวสามหน่วยทั้งคู่นะครับมุม เอ บี ซี กลางร้อยเติมให้ ซี ดี เอ กลางหนึ่งร้อยสามสิบนะครับอ่าเรียบร้อยให้หาความยาว บี ดี บี ดี เป็นเส้นทแยงมุมนะครับคราวนี้โจทย์ต้องการหาความยาวของเส้นทแยงมุม บี ดี อ่ะพี่ลากให้นะครับ เส้นนี้ตืด เอาละสิ หาไงดีอ่าบังเอิญเราได้ประสบการณ์จากข้อเมื่อกี้มาละ แน่น่าจะสร้างรูปเพิ่มแน่เลยสร้างอะไรดี สร้างวงกลมเก่งมากนะรู้จักดัดแปลงและทำซ้ำเห็นไหมฮะสร้างวงกลมยังไงดีครับ ให้ B เป็นจุดศูนย์กลางดีกว่านี่เขาแอบใบ้ไปเลยไหมยาวสามหน่วยทั้งคู่เสมือนหนึ่งน้องกลางวงเวียน รัศมีสามหน่วยแล้วก็ปักปึ๊กไปที่จุด B boy แบบนี้นะครับ นี่ B ตัวนี้จะเป็นจุดศูนย์กลาง สกเขียนสั้นๆนะศูนย์กลางนะแล้วก็กลางรัศมีสามหน่วยนี่กลางวงเวียนเลยรัศมีสามหน่วยแล้วก็วาดฟุบเลยนะครับรูปที่ได้จะประมาณรูปนี้ นะครับไม่ใช่คำว่าประมาณนะครับเรามาช่วยกันวาดเลยนะครับ ประมาณรูปนี้ ตืด อ่ามันขยับนิดนึงขออนุญาตเลื่อนให้สวยงามหน่อย นะครับ ตึ๊บอ่า รูปจะประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ยศูนย์กลางอยู่ที่ B เห็นไหมแล้วก็รัศมีสามหน่วยฟึบอ่าทีนี้หลายคนจะค้างคาใจเฮ้ยพี่ หนูโอเคนะกลางวงเวียนปักตรงเนี้ยรัศมีสามหน่วยเนี่ยตึ๊ดเนี่ยสามหน่วยเนี่ยมันผ่าน ซี เอ แน่ๆอันนี้หนูโอเคเพราะรัศมีมันสามทำไมพี่มั่นใจว่ามันผ่าน D dog ด้วยล่ะ อ่าตรงเนี้ยสามหน่วยผ่าน A กับ C แน่ๆทำไมมั่นใจว่าผ่าน D dog ด้วยล่ะเดี๋ยวจะช่วยกันพิสูจน์นะครับว่ามันผ่าน D dog แน่ๆพิสูจน์อย่างไรทุกคนเห็นมุมนี้ไหมครับมุมนี้กลางหนึ่งร้อยองศา ถ้ามุมนี้กลางหนึ่งร้อยนะครับมุมกลับข้างล่างตัวนี้ต้องกลางเท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบองศาถูกต้องเนื่องจากมันรวมกันได้มุมกลมไงครับ มุมกลมก็คือสามร้อยหกสิบองศา ถูกไหมครับหนึ่งวงกลมพอดีสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ไปละร้อยก็จะเหลืออีกสองร้อยหกสิบ ทีนี้ถ้าตรงนี้เป็นสองร้อยหกสิบเนี่ยนะครับมันจะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับส่วนโค้งใหญ่ตัวนี้ ก็คือส่วนโค้งใหญ่ เอ ซี ตัวนี้ นะเนี่ยส่วนโค้ง เอ ซี ตัวนี้ ย้อนมาที่จุดศูนย์กลางเนี่ยจะได้มุมกลับสองร้อยหกสิบ ส่วนโค้ง เอ ซี เดิมเนี่ยนะครับวิ่งไปที่เส้นรอบวง เห็นไหมมุมนี้จะกลางหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งหนึ่งร้อยสามสิบเป็นครึ่งหนึ่งของสองร้อยหกสิบพอดี เข้าใจยังฮะถ้ามุมที่เส้นรอบวงเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางแบบนี้จบเลยครับแสดงว่ามันต้องผ่านจุด D แน่ๆเข้าใจนะครับอ่าเรียบร้อยจะได้ไม่ค้างคาใจว่าทำไมผ่านจุด D dog ด้วยนะครับถ้าผ่าน D dog ด้วยข้อนี้ก็เตรียมเก็บคะแนนได้เลยครับ สรุปได้เลยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจากรูปเนี่ยนะครับไอ้ความยาว บี ดี ที่โจทย์ต้องการเนี่ยนะครับมันก็คือ รัศมีวงกลมนั่นเอง ซึ่งมันก็คือความยาวของ บี เอ ก็ได้ บี ซี ก็ได้ครับ ก็คือยาวสามหน่วยนี่แหละครับ เห็นไหมแค่เราสร้างรูปได้เราก็รับคะแนนจากข้อสอบสพฐข้อนี้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อสอบสองข้อที่พี่นำมาฝากในวันนี้นะครับและพี่ก็มั่นใจว่าความรู้ที่น้องได้รับในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนในวันสอบจริงอย่างแน่นอนนะครับและอย่าลืมติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้อีกใน อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คอร์สคณิตศาสตร์มต้นปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เพื่อต่อยอดสู่ระดับชั้นมปลาย เนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคที่เปลี่ยนโจทย์ยากให้เป็นโจทย์ง่ายในสไตล์วี ตะลุยโจทย์หลากหลาย พร้อมพิชิตข้อสอบโรงเรียนชั้นนำและข้อสอบแข่งขัน สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่ วี ทุกสาขา